ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน Application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด Application ได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้ามาในช่วงที่ สาม ค่ะ ในช่วงของ RSU Society นะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีภาพยนตร์สั้นมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นผลงานค่ะ ของนักศึกษาวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งผลงานครั้งนี้นะคะ ก็เป็นผลงานของณัฐปคัลภ์เข็มขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้ชื่อภาพยนตร์นะคะ ในเรื่องที่มีชื่อว่า Freshy of the Ween Club อ่าน่าสนใจไหม
นะคะทำไมต้องเป็น Freshy ด้วยนะคะ
Freshy ด้วย
แล้วจะเกี่ยวข้องอะไรนะคะกับเรื่องนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันกับภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย ทำไมพวกมึงถึงมาแค่นี้วะ
มาโคตรน้อยอ่ะ
แม่งน่าเบื่อว่ะ
กอดคอกันดิ
เอาทำดิเฮ้ย
นั่งไป ลุกนั่งไปเรื่อยๆเลย
พี่ขอโทษให้หนูมาสาย
ไป มึงป้ามึงมาช้า แล้วเพื่อนเขาเดือดร้อนอ่ะ มึงเห็นเปล่า ทิ้งดิ่งลงไปดิ เร็วๆ มาก็ช้า พอละ มึงพอดิ หมุนกลับหลังหันไปดิ หมอบไป
เอาทำดิ
หมอบเร็วๆดิ
ช้าว่ะ
คานไป คันเร็วๆดิวะ
เร็วเร็ว
ช้ามาก
เร็วเร็ว
เร็วๆดิ
เร็วเร็ว
มึงช้ามากนี่นะเว้ยคันเร็วๆดิ คันช้ามากเลยอีดอก
เร็วเร็วดิ
เร็วๆ
เร็วเร็วสิ เร็วเร็ว
เร็วๆดิ
ขอเร็วเร็วดิวะ
คันไปเร็วๆดิวะ
เร็วเร็ว
ช้าอีดอกช้า
เร็วเร็วสิ
เร็วๆดิ
ไปสิ บอกให้ไปไง
ช้ามาก ดอก คันเร็วๆเป็นปะ
เอาบอกให้เร็วๆไง
เร็วๆดิเร็วๆเร็ว
เร็ว เมื่อวานเนี้ย ให้ไปกินข้าวด้วยกันน่ะไหนล่ะรูปถ่าย
เมื่อวานหนูส่งไปทางเฟซบุ๊กแล้วพี่
กูไม่เห็นมีเลย
ส่งไปแล้วนะเมื่อวาน
มึงหุบปาก
พี่เปิดเปิดดูก่อนดี
กูบอกให้มึงหุบปาก
มึงมั่วปะเนี่ย
พูดมากกูส้นตีนยัดปากเลยเนี่ย
อีดอก
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดมึงไม่ได้ไปกินด้วยกันมางั้นก็กินข้าวด้วยกันซะที่เนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวพวกกูจะถ่ายรูปให้พวกมึงเอง
เข้าใจปะ หิวข้าวปะ
หิวข้าวเปล่า
มากินข้าวดิเร็ว
เร็ว
เร็วมากินข้าวเร็ว
เร็วๆไม่หิวหรอ
หิวข้าวเปล่ามากินข้าวเร็วเนี่ยอาหารดีเลยนะเร็วๆดิมากินข้าว
เร็ว
กินข้าวเร็ว
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยมากินข้าวดิไม่หิวเหรอ
ไม่มา
เร็ว
เอาเร็วๆดิ
เร็วจ้าเร็ว
เร็วๆ
เร็ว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 
ชักช้ากูไม่ให้กินนะมึง
มาสิจ้า
เอามา
ไม่หิวข้าวหรอ
เหนื่อยไปทั้งวันแล้วมากินเร็วๆ
อีดอกนะน่ะเร็วๆสิไม่กินข้าวหรอไม่หิวข้าวหรอเนี่ยข้าวนะ เร็วมากินแล้วอากินกินกินเร็วๆนั่นน่ะมาไม่หิวข้าวหรอทำหน้าอมทุกทีหน้าทางหิวข้าวนะน่ะมากินเร็วเร็ว
เร็วๆสิอีดอก
ไม่หิวข้าวหรอ มากินข้าวสิ ดอกไม่หิวข้าวหรอ ไปกินข้าวดิเร็วๆไปแดกข้าวดิมึงไม่หิวมึงไม่หิวข้าวหรือไง มึงมาเร็วๆดิ เร็วๆดิวะ ช้ามึงอ่ะรีบคานเดี๋ยวเร็วๆเร็วๆ
นอนลงดิ นอนเร็วๆดิวะ มือไขว้หลัง ขอโทษทีนะพอดีกูลืมมาช้อนมา พวกมึงก็เอาปากคาบกินกันก็แล้วกันนะ
มึงรออะไรอ่ะ
รออะไรอ่ะ กินดิ เอากินดิ
กินลงไป
กินดิเฮ้ยกิน
กินดิ
กิน
เฮ้ยทำไมมึงไม่กินวะกินดิ
กินดิ
กินไปเยอะๆ
กินเยอะๆจะได้อ้วน
กินดิ ไม่กินวะ เฮ้ยมึงกินดิเนี่ยกิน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 เข้าไป ทำไม ทนไม่ได้เหรอฮะ แค่นี้มึงทนไม่ได้เหรอฮะแค่นี้มึงทนไม่ได้เหรอแค่นี้ทนไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรได้ฮะจะไปทำอะไรได้มึงจะไปทำอะไรได้ฮะมึงจะไปทำอะไรได้มึงมองหน้า มึงกล้าผลักกูเหรอ กูเป็นรุ่นพี่มึงนะเว้ย
ค่ะและนี่นะคะก็คือภาพยนตร์สั้นที่เราได้นำมาฝากกันนะคะนั่นก็คือเรื่องนะคะ
ค่ะ
Freshy of the Ween Club นั่นเองซึ่ง
ค่ะ
ก็อาจจะสะท้อนในหลายๆเรื่องของการรับน้องเนาะเพราะว่าการที่เรามาเป็นเด็กใหม่เนี่ยเราก็จะเจอรุ่นพี่ที่หลากหลายด้วยวิธีการรับน้องที่แปลกๆนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็จะสอนให้เราเห็นว่าบางทีการที่เราโดนรุ่นพี่กดขี่ข่มเหงเนี่ยบางคนอาจจะมาด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่น้องคนนี้ กลับไม่
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะสะท้อนให้เห็นว่าปัจจุบันในการรับน้องคือปัญหาหลักๆเลยนะคะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ในการรับน้องเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าต้องรับน้องแบบสมเหตุสมผลแล้วก็อยู่ใน
ค่ะ อืม ขอบเขต
กรอบอะที่น่ารักด้วยนะคะอืม
ใช่ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าสมัยนี้นะคะการรับน้องเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันเพราะว่าเราจะรับน้องกันแบบ
ค่ะ
พี่น้อง
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบว่า
เหมือนเป็นการสอนกันว่าการเข้ามหาวิทยาลัยต้องทำตัวอย่างไรพอน่ารักแบบกรุ้มกริ่มมีการแกล้งหยอกล้อกันได้แต่ว่าถ้าทำแบบเมื่อตะกี้เหมือนหรือเมื่อสักครู่เนี่ยนะอาจจะดูรุนแรงไปหน่อยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถแจ้งความจับได้นะคะคุณสุประวีถ้าทำเกินขนาดมากเกินไปด้วย
อืม ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ไม่เกิดนะคะการ
นะคะ
เขาเรียกว่านะเหตุการณ์ที่รุนแรงก็คือเหมือนว่าอย่างภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูว่าถ้ารุ่นพี่ทำขนาดนั้นแล้วรุ่นรุ่นน้องเนี่ยมีการหยิบคัตเตอร์ออกมาอะไรจะเกิดขึ้น
อืม นั่นสิคะ
สติสัมปชัญญะนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะสำหรับรุ่นพี่กับรุ่นน้องอันนี้ก็ขอฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการรับน้องนั่นเองและนี่ก็คือผลงานนะคะของนักศึกษาวิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะเอาเป็นว่านะคะในครั้งต่อไปเราจะมีภาพยนตร์สั้นที่มีสาระความรู้แบบนี้มาฝากอีกนะคะแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราก็ต้องคอยติดตามกันเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าในช่วงของ
ค่ะ ค่ะ
Wisdom Worldwide ยังมีข่าวสารต่างประเทศนะคะรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ค่ะ